สนับสนุนโดย วิลสันไทยแลนด์ โรงพยาบาลพญาไท
Audio Jungle.
พอเขาคุ้นเคยกับเครื่องต่างแล้วก็จะทำการบรรทุกน้ำหนัก
อ๋อ
ทำการบรรทุก
ค่อยใส่ถุงทรายลงไป
อันนี้คือเราต้องฝึก
ครับผม
อืม
ไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยใส่น้ำหนักหรือว่าเรา
ครับ
อืม
สามารถ
ฝึกให้เขาคุ้นเคยกับ สิ่งของที่อยู่บนหลังเขาเครื่องต่างที่อยู่บนหลังจูงออกไปจูงออกไป
อืม ต้องให้เขาคุ้นกับสิ่งแปลกปลอมที่อยู่บนตัวเขาก่อน
ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขา
ให้เขารู้ว่า
อืม
คุ้นแล้วอะคะ
ก็ถ้าความคุ้นเคยสัตว์เขาก็จะไม่ดิ้นเขาจะไม่
นิ่งใช่ไหมคะ
อ๋อก็
อ๋อ
เพราะเขาคุ้นเคยแล้ว
จะไม่มีอาการแบบ
แปลว่าอย่างนี้ยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
กลัวอย่างนี้ก็ยังไม่ค่อยคุ้น
ครับผม
อืม
Audio Jungle.
ก็คือแต่ละครั้งที่เราสั่งก็คือต้องย้ำกับเขา
ครับผมต้อง
อืมต้องย้ำ
ตลอดแล้วก็ต้อง
ย้ำ
ให้เขาจำคำสั่งเราให้ได้
แบบ พอเขาทำตามเราก็ตบที่ตัวเขาเหมือนเป็นการชมเชยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ครับตบแผงคอนะครับตบแผงคอเขา
อ๋อแผงคอ
ดีดีครับดีลูกดีทุกคำสั่ง
ทุกคำสั่งเลยดีลูกดีดีดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ
แล้วมีไหมคะตัวไหนแบบบางตัวที่พยศกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
มีครับเยอะ
<laughs> เยอะเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นสัตว์ใหม่นะครับถ้าเป็นสัตว์
อ๋อ
ดังนั้นเขาถึงให้
งั้น
มาเข้าโรงเรียนหรือว่ามาอยู่ร้อยทดแทนเพื่อที่จะฝึกให้เกิดความเคยชิน
อ๋อ นอกจากเรื่องอายุแล้วมีหลักเกณฑ์อื่นไหมคะในการเลือกล่อที่จะเข้ามาฝึก
ในการเลือกล่อที่จะเข้ามาฝึกนะครับก็เลือกดูลักษณะถูกต้องไม่พิการนะครับลักษณะ
อืม
ที่หลังพิการขาพิการหูตาพิการนะครับมันจะมีที่เกิดขึ้นมาใหม่
เออ หรืออย่างบางตัวแบบ
ก่อนที่จะเลี้ยงมาถึง
ผอมเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ถ้าไม่สมบูรณ์เราก็
อืม
จะไม่รับ
ไม่เอาอืม
นะไม่รับ
Audio Jungle.
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะผู้กองหนูเห็นว่ามีบางตัวที่แบบดูเหมือนแบบดื้อๆแล้วมันมีการ
อืม
ทดสอบแล้วไม่ผ่านบ้างไหมคะ ฝึกแล้วแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีนะครับบางตัวเนี่ยก็ต้องทำการฝึกใหม่
อืม อ
ก็คือ
ให้
ืม
เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเงี้ยค่ะ
ผ่านการตรวจสอบ ครับ
อ๋อ
คล้ายๆกับเราเรียนหนังสือแล้วสอบเลยเนาะ
สอบตก
ใช่ครับ
อ๋อ
สอบตกแล้วก็เริ่มเรียนใหม่
เพราะว่า หลังจากที่เราฝึกตามระยะเวลา ห่วงการฝึกนะครับ
ค่ะ
12 สัปดาห์เนี่ย
อืม
ว่าเราฝึกอะไรมามั่งเราก็จะต้องทำการตรวจสอบก่อนที่จะส่งขึ้นกองร้อยที่
อืม
จะไปให้เขาใช้งานว่ามันผ่านืเกณฑ์สามารถที่จะไปใช้งานได้หรือเปล่าก็จะมีคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
อืม อ ม อืม
Audio Jungle. Audio Jungle.
อืม
อ๋อแล้วอย่างตัวที่ผ่านเกณฑ์แล้วพอปฏิบัติหน้าที่จนแบบถึงระยะเวลาของเขาแล้วเวลาปลดประจำการอย่างนี้เราต้องทำยังไงกับเขาต่อคะ
อืม
คือในเรื่องของ สัตว์ต่างนะครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่มเอาเข้ามาทำการฝึกตั้งแต่อายุ 3 ปีครับ หลังจากฝึกผ่านการตรวจสอบเสร็จแล้วเอาไปใช้งานก็จะ 15 ปีถึง 16 ปี เมื่ออายุครบ 16 ปี เราก็จะทำการปลด
อืม
การใช้งาน
ค่ะ
ปลดการใช้งาน
Audio Jungle. Audio Jungle.
อือหือวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของล่อเนาะ
เยอะมาก สัตว์ต่างใช่ค่ะ
อืมผู้กองทำให้เราได้รู้จักล่อเพิ่มมากขึ้นนะต้องขอบคุณผู้กองมากๆเลยนะ
ค่ะ
ครับผมครับ
คะ
ค่ะ
ถ้าเราไปเห็นข้างนอกเนี่ยเราอาจจะนึกว่าเป็นม้าแต่จริงๆแล้วเป็นล่อ
ใช่
ครับผม
ใช่
นะ
ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็จะไปดูในส่วนอื่นๆของกองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกกันนะคะ
ไปเลยค่ะ
ภารกิจที่เราได้รับมอบหมายคือการส่งกลับผู้ป่วยเจ็บ
ค่ะ
จากแนวหน้าเพื่อกลับมาสู่ที่พยาบาลกองร้อย
อืม อ
ค่ะ
ก็จะได้รับการร้องขอจากหน่วยร้องขอนะครับเพื่อนำสัตว์ต่างเข้าไปรับคนป่วยคนืเจ็บ
ืม อ ม